ตอนนี้นะครับ Minecraft นะครับได้อัปเดตเป็นเวอร์ชัน1.21 แล้วนะครับผมแต่ addon บางตัวนี่นะครับไม่สามารถรองรับเวอร์ชันนี้ได้นะครับผมโอเคนะซึ่งวันนี้นะครับผมก็มี addon เจ๋งๆอีกแล้วนะครับผมก็ที่จะรองรับเวอร์ชัน1.21 นั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูกันครับผมโอเคครับ addon ลำดับที่3นะครับที่ผมอยากจะนำเสนอให้ทุกคนนะครับก็จะเป็น addon ถือไฟมือซ้ายแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับพอเราถือแล้วนะครับก็จะมีแสงสว่างนะครับส่องออกมาแบบนี้เลยนะครับตามที่เราหันหน้าไปนะครับก็จะมีแสงสว่างนี่เลยนะครับ แล้วก็เวอร์ชันนี้นะครับเขาจะอัปเกรดอุ้ยเดี๋ยวผมจะโดนยิงเวอร์ชันนี้นะครับเขาจะอัปเกรดนะครับจากเวอร์ชันที่แล้วนะเวอร์ชันที่แล้วเนี่ยมันยังไม่อัปเกรดนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าเวอร์ชันนี้มันอัปเกรดอะไรบ้างเนาะโอเคเดี๋ยวผมขอขึ้นก่อนแล้วกันนะ โอเคเวอร์ชันนี้เนี่ยคุณผู้ชมนะครับสังเกตดูว่าเขาจะมีบอกด้วยนะครับว่า ไอเทมนี้นะครับสามารถส่องแสงสว่างได้กี่บล็อกนะครับอย่างเช่นนะครับ torch อันนี้นะครับก็คือส่องแสงสว่างได้13บล็อกนั่นเองนะครับแล้วก็เขาจะมีบอกว่าสามารถถือมือซ้ายได้นะครับนี่เขาจะเขียนว่าถือมือซ้ายได้โอเคครับแล้วนี่คือไอเทมคร่าวๆนะครับที่เรานะครับสามารถดูได้ว่าบล็อกนี้ครับส่องแสงสว่างได้กี่บล็อกนะครับก็จะมีบล็อกพวกนี้เลยนะครับที่สามารถส่องแสงสว่างได้นั่นเองนะครับและนี่คือตะเกียงนะครับที่ส่องแสงสว่างได้15บล็อกนะครับทุกคนโหโคตรเจ๋งเลยนะทุกคนโอเคครับทุกคนแล้วก็วิธีการถือไฟมือซ้ายนะครับเราสามารถถือด้วยกันได้ทั้งหมด3แบบนะครับก็จะเป็นแบบ torch ธรรมดาแล้วก็แบบ soul torch นะครับผมแล้วก็แบบ redstone torch นั่นเองนะครับที่เราสามารถถือมือซ้ายได้นะครับโอเคนะครับแล้วแบบธรรมดาเนี่ยนะครับมันจะยังถือไม่ได้นะครับวิธีการทำนะครับให้คุณผู้ชมนะครับ เอา torch ธรรมดานะครับ torch ธรรมดาที่ยังถือไม่ได้นะครับมาใส่ช่อง crafting ตรงนี้นะครับนี่ช่อง crafting นะครับ พอเราใส่ช่อง crafting นะครับมันจะเปลี่ยนนะครับให้เราสามารถถือได้นะครับ เราก็กดมาเลยครับผมนี่เรียบร้อยนะครับ เราสามารถถือได้แล้วนะครับนี่เอาออกมาก่อนนะครับ นี่เลยนะครับมันก็ได้เขียนว่า off hand นะครับผมก็คือว่าเราสามารถถือได้แล้วนะ โอเคถือเลย นี่ นะครับเท่านี้คุณผู้ชมก็สามารถไป ทำการส่องแสงสว่างได้แล้วนะครับนี่นะครับพวกนี้ก็เหมือนกันเลยนะครับผมก็ต้องเอาไป crafting กันก่อนนะครับนี่ crafting นะครับจากธรรมดาให้กลายเป็นถือได้นะครับผมโอเคเนาะ นี่ครับ นี่มันก็จะส่องแสงสว่างเหมือนกันเลยนะครับสำหรับ soul torch นั่นเองนะครับนี่เลย นะครับ แล้วก็ redstone ก็เหมือนกันนะครับผมให้เราเอาไปรวมกับ crafting ก่อนนะครับแล้วก็นี่เลยนะครับนี่ ก็จะถือมือซ้ายได้แล้วนะครับทุกคน โอเคก็ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับกับ add-on แบบถือไฟมือซ้ายนะครับแต่มันใช้ไม่ได้แล้วนะครับสำหรับเวอร์ชันเก่าเนาะ ก็ต้องมาลองเวอร์ชันใหม่นะครับบอกเลยแบบโคตรเฟี้ยวนะครับถ้าจะปักก็ต้องถือ2มือนะครับ ถ้าจะปักไฟอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่เพราะว่า Minecraft บนมือถือนะครับเขายังทำพวกปักไฟมือซ้ายแบบทีเดียวไม่ได้เนาะโอเคนะครับนี่ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับใครนะครับที่จะตัดไม้นะครับวันนี้ผมก็มีนะครับ add-on ตัดไม้ภายในทีเดียวมานำเสนอนะครับผมก็เราจะสามารถตัดไม้ภายในทีเดียวได้เลยดูนะครับ อู้โคตรเจ๋งนะฮะก็จะเป็นทุกขวานเลยนะ นี่ นะครับเราสามารถตัดไม้ภายในทีเดียวได้เลยนะครับ นี่ โคตรเจ๋งโคตรเจ๋ง นี่ นะฮะ ปึ๊บนี่นะครับตัดทีเดียวเลยนะครับซึ่งไม่ต้องเสียเวลากับตัดหลายบล็อกเลยนะซึ่งปกติเนี่ยมันต้องตัดแบบทีละบล็อกใช่ไหมแบบอ่ะสมมตินะครับตัดทีละบล็อกแบบ เนี่ยเสียเวลาจริงใครเขาทำกันเดี๋ยวนี้ครับแบบตัดทีเดียวกันแล้ว <laughs> นะฮะ นี่เสียเวลาไหมทุกคนแต่ถ้าคุณผู้ชมมี add-on ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมก็จะประหยัดเวลาไปได้เยอะเลยนะครับ นี่คุณผู้ชมก็สามารถมาตัดได้เลย นี่ นะครับ สะดวกมากซึ่ง add-on ที่ผมรีวิวไปครั้งที่แล้วนะครับ add-on ตัดไม้ทีเดียวเหมือนกันนะแต่มันใช้ไม่ได้แล้วนะสำหรับเวอร์ชันเก่านะครับก็อย่าลืมอัปเดตเป็นเวอร์ชันใหม่กันด้วยนะครับผมก็คือเดี๋ยวนี้นะครับ add-on นะครับมันต้องรอ Minecraft อัปเดตก่อนเนาะมันถึงจะตามมาทีหลังได้นะครับ ก็ถ้า Minecraft มันอัปเดตเนี่ย add-on ผมบอกเลยว่าบางตัวเล่นไม่ได้แน่นอนนะครับมันต้องรออัปเดตนะครับผ่านไปสักอาทิตย์2อาทิตย์อะ add-on ก็จะเริ่มตามมาแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดู add-on ระดับที่1กันดีกว่านะครับว่าจะเป็นอะไรนะครับผมเอาละครับผมก็มาถึง add-on ระดับที่1กันแล้วนะครับผมนี่เลยนะครับผมคุณผู้ชมเห็นแร่นี่ไหมมี add-on ตัดไม้ทีเดียวแล้วใช่ไหมวันนี้นะครับผมก็มี add-on ขุดแร่ภายในทีเดียวมานำเสนอนะครับผมสำหรับใครที่แบบลงถ้ำแล้วเห็นแร่แล้วแบบ ผมเป็นนะผมยอมรับว่าผมเป็นผมเห็นแบบพวกฐานพวกนี้นะครับผมขี้เกียจขุดเอาจริงๆ คือขุดบล็อก2บล็อกก็คือไปแล้วอะนะฮะก็คือขี้เกียจขุดจริงนะครับวันนี้เนี่ยผมก็มี add-on ที่จะทำให้คุณเนี่ยสามารถขุดแร่ภายในทีเดียวได้นะครับมาดูกันว่าจะเป็นยังไงเนาะอันนี้เป็นฐานนะฮะเดี๋ยวผมจะลองขุดดูนะครับ โอ้ ทีเดียว ว้าว ว้าว นี่นะครับผมเราก็จะสามารถขุดแร่ภายในทีเดียวได้เลยนะคนนี้ดูนะครับ นี่นะครับมันก็จะติดไปฝั่งนี้ด้วยนะก็ไม่เป็นไรนะครับนี่เลยนะครับทีเดียวจริงนะครับคือได้ทุกแร่เลยนะทุกคน ทุกคนครับที่ขุดทองนะครับไม่สามารถขุดทีเดียวได้นะ เนี่ยครับ นี่ที่ขุดทองไม่สามารถใช้ได้นะครับตอนนี้ก็คือ ไร้ประโยชน์ทิ้งไปเลยเราจะใช้ที่ของที่ใช้ประโยชน์โอเค นะครับก็คือส่วนมากเนี่ยนะครับทุกคนอาจจะขี้เกียจขุด redstone นะครับเพราะว่ามันเยอะนะครับมันเยอะจริงแต่ถ้าคุณผู้ชมมี add-on ตัวนี้นะคุณผู้ชมสามารถขุด redstone ได้สบายเลยนะครับนี่ ทีเดียวเลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับวิธีการที่เราจะขุดทีเดียวได้เนี่ยนะครับเราต้องมีที่ขุดนะครับที่ขุดไม่ว่าจะเป็นที่ขุดหินนะครับที่ขุดเหล็กนะครับที่ขุดเพชรแล้วก็ที่ขุด netherite นะครับผมสามารถใช้ได้แต่ที่ขุดทองใช้ไม่ได้นะครับโอ้โห พลาดเลยที่ขุดทอง <laughs> โอเคนะครับ นี่ถ้าเราแบบเจอเพชรใช่ไหมเจอเพชรก็ให้เรากดนั่งนะครับ กดนั่งไว้นะครับ อ่ะกดนั่งแล้วก็ขุดได้เลยนะครับผม นี่นะครับ ถ้าเราไม่กดนั่งนะครับ มันก็ทำการขุดแบบธรรมดาเนาะนี่ครับ อันนี้คือแบบไม่กดนั่งนะครับ มันก็จะทำการขุดแบบธรรมดานะครับ แต่ถ้าเรากดนั่งนะครับ นี่นะครับแร่ก็จะแตกทีเดียวเลยนะครับ ทุกคน ก็จะได้ทุกแร่เลยนะครับ นี่นะครับ ทุกแร่เลย นี่โคตรเฟี้ยวโคตรเฟี้ยว นี่ครับ ดูนะผู้ชมดูนะครับ ปึ๊บนี่ ทีเดียวเลยครับ และนี่คือเซตที่ผมจัดไว้นะครับ กับการลงเหมืองนะครับ ผมก็จะเป็นเซตถือไฟมือซ้ายนะครับ ผมแล้วก็ ขุดแร่ทีเดียวนะครับ ผมนี่คือเซตเทพนะครับ ก็ลองมาจัดกันได้นะ โอเค ลุยครับ นี่เอาอันนี้ไม่แตก <laughs> โอเคครับ ก็ทีเดียวเลยนะครับผมคุณผู้ชมกับ add-on ตัวนี้นะครับผมบอกเลยว่าใครที่สายลงเหมืองเนี่ยนะครับพลาดไม่ได้นะครับ ก็จะประหยัดเวลากับการขุดแร่ได้มากเลยนะครับผมโอเคครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับผมกับ3 add-on นะครับในการเอาชีวิตรอดนะครับผมที่ผมแนะนำนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่มีนะครับผมก็สามารถไปโหลดเล่นได้นะครับลิงก์อยู่ด้านล่างคำอธิบายเลยนะครับผมก็สามารถไปลองเล่นกันได้นะครับผม3 add-on อันนี้นะครับสามารถรวมกันในโลกเดียวกันได้นะครับคุณผู้ชมก็สามารถเอามารวมกันในโลกเดียวกันได้นะครับสามารถเล่นด้วยกันได้นะเองนะครับผมโอเคครับผมไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับอยากได้ addon อะไรก็สามารถคอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะไปหามาให้เนาะโอเคครับเจอกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายเจอกันครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย เฮ้ย คาบอะไรมาให้อะ คาบหนังมาให้เหรอ นี่ น่ารักว่ะ เฮ้ย ทำไรอ่ะ